ผัดหมี่ยั่วๆค่ะวันนี้ผัดหมี่ยั่วๆเห็นไหมคะ ผัดหมี่ยั่วๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ผัดหมี่ ยั่วๆผัดหมี่ยั่วๆนะคะ เราก็ทำกับข้าวไม่เก่ง คุณสามีก็สั่งเอาสั่งเอา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยเห็นไหมคะ ผัดหมี่ของคล้ายๆกับเส้นมักกะโรนีของฝรั่งนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยั่วๆเลยค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ นี่อาหารเย็นนะคะ เห็นไหมคะ ผัดหมี่ยั่วๆเห็นไหมคะ คุณสามีก็สั่งเอาสั่งเอาไอเราก็ทำไม่ค่อยเก่ง แต่ก็โอเคนะคะ สีสวยดีนะคะ โอเค โอเคนะคะ ผัดหมี่ยั่วๆเห็นไหมคะ ยั่วมากเลย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ